สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเวปเปอร์ทุกท่านนะฮะจากกลุ่มนี้กลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มนี้นะครับผมก็ วันนี้อยู่กับรายการบุหรี่มือสองนะฮะหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้ามือสองนั่นเองนะฮะหลังจากที่ อี พี หนึ่งและ อี พี สองได้ออกไปครับผมก็เสียงตอบรับก็ดีมากๆครับผมยอดวิวคือเคลื่อนที่แต่ยอดผู้ติดตามยังคงเท่าเดิมครับผม สี่คนครับ ขอบคุณสี่คนด้วยก็ อี พี แรกที่เราได้ไปรีวิวเป็นบ็อกเซอร์หนึ่งร้อยหกสิบตัวนั้นได้ออกไปแล้วก็ตัวที่สองก็ เป็น mod นะฮะ mod เอ วี ตัวนี้ ผมไม่ได้รีวิวครับผมตัวนี้คือ เป็นตัวของผมเองแหละเป็น เอ วี งาน พี เจ ครับผมเคโทสครับผมเคโทสที่เรารีวิวใน อี พี สองก็ได้ออกไปแล้วนะครับเคโทสกับอะตอมอโพคาลิป ของเขานั่นครับวันนี้เรามาอยู่กับอ่า mod ตัวนี้ครับ อ่า ขอโทษขอโทษ mod ตัวนี้ mod นะฮะ mod ที่ผมจับมามือสอง นี่นะครับเรามาอยู่กับเจ้า แดกอะไรสักอย่างนะครับจะมาแดกลาเดอร์จับมามือสองนะครับเรามาดู เปิดฝามาที่เมื่อกี้ผมได้นี่ไปแล้วครับเปิดฝามา ก็จะเป็น จะเป็นเกลียวยาวนะฮะเกลียวยาวกับพวกยิงสดปกติครับนี่พี่นี่ วัสดุก็ทองเหลืองครับผมลายนี่เขาใช้น่าเป็นเลเซอร์ยิงนะฮะยิงยิงมาเลยแล้วจะจะมีรูรูระบายเขาเรียกรูระบายให้ฐานไม่ร้อนหรือเปล่า แต่ผมดูดูสักพักจากมันมีมอดมอดตัวหนึ่งนะแต่ผมไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นของสังกัดไหนคือดูดไปแล้วตัวมอดมันก็ร้อนมันก็ร้อนมันก็ร้อนเราก็ต้องแกะออกแต่ตัวนี้มันมันไม่ร้อนนะมันไม่ร้อนเลย มันไม่ร้อนเลยนะครับ ขโมงขโมง นี่นะครับ ตัวนี้ปล่อยไปแล้วผมหมดอย่างเดียวหมดรวมส่งผมปล่อยไปเจ็ดร้อยบาทครับ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลย อ่ะ ตอนนี้ผมมีเขาเรียกว่าเรื่องเล่าให้ฟังนะครับคือผมไปโพสต์ขายของในกลุ่มกลุ่มนึง แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะฮะทักมาน้องคนนี้อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับผมแต่ผมไม่บอกว่าอยู่ในจังหวัดไหนก็แล้วกันแต่มันจะเจาะจงไป เขาก็ทักมาพี่พี่พี่ กระจกเป็นตัว small n ผมนะครับ small n ตัวนี้จอมันเสียผมรับมามือสองกัน จอมันเสียนะครับ เราก็ขายคุยไปคุยมาคุยน้องบอกพรุ่งนี้เราก็อ่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ ถ้าน้องพรุ่งนี้พี่ก็โอเคพรุ่งนี้ทักมา ทักมาส่งข้อเสียงมาพี่ครับพี่ครับ ผมขอยกเลิกก่อนนะครับเราก็อ่าไม่เป็นไรยกเลิกเพราะเรา ไม่นี่ไงเราไม่ขายแล้ว ยกเลิกปุ๊บ เราก็รอสักพักอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งคือผมไปส่งของให้กับ อีกสองเจ้านะครับ ก็ทักมา พี่ครับส่งของยังครับเราก็งงเฮียเขาเล่นเฮียอะไรของเขาเนี่ยใช่ป่ะครับเรางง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  สักพักทักมาใหม่บอกผมก็เลยบอกว่า เมื่อไหร่วัยรุ่นโอนตอนไหนนะครับผมก็เอาไปส่งของตอนนั้น เขาบอกโอนเงินแล้วครับแล้วเขาส่งสลิปมานะฮะ เป็นสลิปที่ผมว่าเกิดมาผมไม่เคยเห็นนะครับเป็นสลิปแบบ อันนี้ป้ายสลิปปุ๊บ อ่ะ แล้วก็เป็นตัวอักษรขึ้นตึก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  แล้วก็เลขบัญชีผมตึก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  แต่ว่าที่เด็ดมันอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ ชื่อผู้ส่งอ่ะ ชื่อผู้ส่งผู้ผู้โอนเงินนะฮะคือเป็นชื่อที่แบบใช้ได้ชื่อโอนเงินอ่ะเฟี้ยว แต่ชื่อผู้รับอะดิไม่ใช่ชื่อผม ชื่อผู้รับเป็นมูฮัมหมัดมูฮัมหมัดอะไรสักอย่างนั่นแหละฮะผมก็เลยว่าน้อง ไปทำมาใหม่ไปทำมาใหม่ไปทำมาใหม่ ตอนนี้ก็เลยคุยซื้อขายกันอยู่เนี่ยนะครับว่า ยังไงจะเอาหรือไม่เอาก็คุยเล่นกับน้องไว้ฮะก็อยากจะแนะนำน้องว่าถ้าน้องอยากจะดูดนะครับผมก็ เก็บตังค์เก็บตังค์นะ เก็บตังค์เก็บตังค์เรื่อยๆฮะดูดยาเส้นไปก่อนไปบุหรี่ไปก่อนก็ได้ดูดอะไรไปก่อนก็ได้เก็บตังค์เก็บตังค์เรื่อยๆแล้วก็ค่อยเนี่ยอย่ามา เขาเรียกอย่ามา <laughs> อย่ามาคุยอย่างนี้มัน คือมันเสียความรู้สึกสำหรับผู้ซื้อผู้ขายที่ผมปฏิเสธคนอื่นในเมื่อคุณแบบสัญญาแค่ลมปากอะไรมันมันมันจะไม่ใช่อะครับ ก็นะ ก็อยากจะบอกว่า อย่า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  อันตรายอย่าอย่า ไม่ค่อยแนะนำนะครับใน การที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องเลย ไม่ค่อยแนะนำให้สำหรับมือใหม่ในการเล่นมอดนะครับผมก็เหมือนมันมันหลายอย่างฮะ หนึ่งขั้วอาจจะไม่ถึงถ้าขั้วไม่ถึงนะฮะขั้วไม่ถึงมันก็อันตรายไปครับตัวขั้วไม่ถึงมันอาจจะระเบิดได้เลยนะขั้วลบเจอขั้วลบอะไรเนี่ยครับ ตุ้มถ่านอะไรหลายๆอย่างนะฮะมันอันตรายมาก แต่สำหรับแบบคุณใช้เครื่องสามแบบดีๆมอดตัวไหนตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้อะไรผมไม่ค่อยรู้นะครับแต่ แนะนำเท่าที่รู้ก็แล้วกันนะครับ ขโมงมึน อ่ะ ก็ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งก็กดก็ได้ไม่กดก็ได้นะฮะแล้วแต่เลยนะครับผมก็ ฝากแฟนเพจไปด้วยแฟนเพจทาง Facebook นะฮะก็ฝากติดตามได้ผมจะลงเฉพาะคลิปนะฮะแต่ถ้าจะลงขายก็มาดูใน ยู YouTube เอานะครับนี่กลุ่มอันนี้ อันนี้ ขึ้นยัง ขึ้นยังยัง